สงสัยใน Segment SUV ของ Toyota ในต่างประเทศนะครับ เห็นว่ามีทั้ง Harrier Highlander Grand Highlander รา
อา
ฟ โฟร์โฟร์
อืม
Runner Land Cruiser Prado Land Cruiser อ่ะค่อนข้างจะสับสนนะครับ
Anyway anyway
ครับ
เพราะคิดว่ามันเหมือนมีคล่อมๆกันไปหมดเลย อยากให้ทีมงานช่วยไล่ขนาดให้เข้าใจหน่อยนะครับ
อ๋อ
กูกางไอ้นี้ก่อนคือ
อ้อ
เอ่
กลาง
อย่างนี้มันจะต้องกางเว็บญี่ปุ่นก่อน
อ
ปัญหาของ Toyota คือมันทำรถมาเพื่อในหลาย
อื
ๆ ตลาด
ม
ครับ
อันนี้
ซึ่งมันจะต้องมีความคล่อมและความคาบเกี่ยวกันประมาณนึง อ่ะทีนี้
ถ้าวิ่งใช้งานปกตินี่ หนักกว่านั้นอีกนะ
line up ของ Toyota เนี่ย
อ่า
SUV มันจะต้องแบ่งเป็น SUV สอง แบบ
อืม
คือ SUV ที่เป็น monocoque
กับ Body on Frame
กับ Body on Frame ไล่ขนาดกันละกัน
ครับ
ไล่จากเล็กสุด ตอนนี้เล็กสุดของ Toyota เนี่ย เริ่มจาก Raize ก่อน Raize คือตัวถูกสุด
Race
based on Daihatsu อ่า Raize นะครับ Raize แล้วก็ไล่ไปที่ Yaris Cross
ครับ
ซึ่ง Yaris Cross นั้นก็มีทั้งเวอร์ชันตลาดโลก ก็คือตัวจะเล็กกว่าบ้านเรา กับเวอร์ชันบ้านเราซึ่งตัวจะใหญ่กว่าตลาดโลก
อืม
พอ Yaris Cross เสร็จถึงจะเป็น Corolla Cross พอ Corolla Cross เสร็จปุ๊บ มันจะเป็นอ่าจริง ๆ มันมีเรื่องตลก
ทำไมครับ?
e Harrier ตัวถูกอ่ะมันสามล้านหนึ่งที่ญี่ปุ่นสามล้านหนึ่งแสนเยน
สามล้าน อา
แต่อี ราฟ โฟร์ เนี่ย ตัวถูกสุดแม่งคือสามล้านสองแสนตัวลงกูจะเรียกคันดีละ
อืม
เพราะจริงๆนะในแง่ของ positioning อ่ะ ราฟ โฟร์ จะต้องอยู่ต่ำกว่า Harrier
ครับ
แต่รอบนี้มาแปลกก็เลยงงๆ เพราะฉะนั้นพอเสร็จจาก Corolla Cross ปุ๊บ มันต้องไป ราฟ โฟร์ ราฟ โฟร์ แล้วต่อด้วย Harrier แล้วพอ Harrier เสร็จปุ๊บ มันถึงจะเป็น Crown Sport Crown Crossover แล้วค่อยเป็น บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ แล้วค่อยเป็น Crown Estate นั่นคือกลุ่มที่เป็น monocoque body ของ Toyota ตอนนี้
อืม
ทีนี้ส่วนของ Body on Frame Body on Frame เนี่ย ถ้าเป็นในญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะเป็น Land Cruiser Series ซึ่ง Land Cruiser เนี่ยมันจะต้องเริ่มจากตัว เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นตัวยอดนิยม
อืม
อืม
ขายมา สี่สิบ ปี อายุเท่ากูเลย แต่รถแม่งยังไม่เปลี่ยน เพราะว่ามันยังได้รับความนิยม
ถูก
มันยังปรับ minor change ไปเรื่อยๆมันยังไปได้
ครับ
เจ็ดสิบ แล้วก็มา สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ เดิมทีมันคือ Prado แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็น สองร้อยห้าสิบแทน
อาอา
แล้วถ้าเอาตัวที่แพงตัวที่หรูก็คือ สามร้อย
อืม
อืม
นะครับ Land Cruiser สามร้อย
ครับ
ทีนี้คำถามคือแล้วไอ้ชื่อรุ่นที่คุณมาเห็นเนี่ยมันคือยังไง เอางี้ Harrier ออกในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Highlander ออกในปีประมาณ สองพันหนึ่ง แต่ว่าเปลี่ยน body เพราะ Harrier เนี่ยเดิมทีเป็น SUV ที่ทำเพื่อจะเอาไปขายในอเมริกาชื่อ Lexus อาร์ เอ็กซ์ ใช่ไหม
ใช่
แต่ทีเนี้ยด้วยงานวิศวกรรมเหมือนกัน Toyota ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้างั้นเนี่ยต้องทำ SUV บนโครงสร้างเหมือนกันเลย แต่เปลี่ยนกระดองเปลือกให้มันดูเหลี่ยมสันขึ้น ก็เลยเป็นถ้าเป็นชื่อญี่ปุ่นคือ Kluger ชื่ออเมริกาเป็น Highlander นะครับ แต่ว่างานวิศวกรรมในตอนนั้นเหมือนกัน แต่ณวันนี้งานวิศวกรรมสองคันนี้มันมันไม่เหมือนกันแล้วมันไปไกลกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ตามนั้น
อืม
Harrier กับ Highlander มันเคยฝาแฝดร่วมแพลตฟอร์มกันเอ่อ ราฟ โฟร์ จะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าต่ำกว่า Harrier นะครับ Grand Highlander ก็คือ Highlander เวอร์ชันเจ็ดที่นั่งอะแหละ
ครับ
มันเป็น Grand Highlander นะ ส่วนเอ่อ โฟร์ Runner มันคือรถที่ based on เอ่อ Hilux Frame ในสมัยก่อน
อืม
แต่ในสมัยนี้ไม่ใช่แล้ว สมัยนี้ไอ้ โฟร์ Runner มันไปใช้เฟรม ที เอ็น จี เอ เอฟ ร่วมกับ Land Cruiser ตัวพวก สองร้อยห้าสิบอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ